ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่กำลังจะสะสมอยู่นะฮะ วันนี้ผมเอาพระ ดีแห่ง ปราจีนบุรีนะครับอย่าง หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับซึ่งผมก็ศรัทธาในตัวท่าน แล้วก็ ถือว่าเป็นมือใหม่ใน พระนะของสายหลวงพ่อเอียซึ่งเอารุ่นนี้มาเนี่ย คือตอนนี้นี่หลวงพ่อเอียกำลังมาแรงนะฮะผมว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนเนี่ย บางท่านอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหรือว่า ยังไม่ค่อยได้ซื้อขายเท่าไหร่ นะครับเหรียญนี้เหรียญไทยรักไทยนะครับไทยรักไทย นะครับ มีมา2พิมพ์นะครับมีมา2พิมพ์เลย เหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี19นะฮะต้องขอประทานอภัยนะเพราะว่า เลี่ยมกรอบมาแล้วนะครับคือ ลืมอัดคลิปไว้นะครับก่อน นะครับเหรียญนี้จัดสร้างเมื่อปี 2519 นะครับ เขาบอกว่าเป็นพิธีที่ใหญ่นะครับสร้างเมื่อปี 19 โดยมีพิธี นะครับโดย การปลุกเสกเนี่ยมีหลวงพ่อพริ้งด้วยนะฮะ วัดโบสถ์กงธนู หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงปู่เทียมหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราช นะครับ แล้วก็ มีเจ้าพิธีอย่างหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ <coughs> ปราจีนบุรี นะครับมาดูการดูเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเหรียญรุ่นนี้มีเก๊หรือเปล่าแต่ปัจจุบันนี้ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าหลวงพ่อเอียกำลังนิยมกำลัง มาแรงจริงๆนะครับช่วงนี้ ซึ่ง ผมก็ชอบชื่นชอบอยู่แล้วนะครับชื่นชอบอยู่แล้ววันนี้ก็เอาเหรียญรุ่นหนึ่งที่ยังพอที่จะจับต้องได้นะครับสะสมและใช้ได้นะครับ สุดยอดนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับมาดูรายละเอียดนะครับในพระ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ไข่นะครับพิมพ์ไข่ นะครับผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่า <coughs> ผมพอศึกษามาแล้วก็ ประมาณนี้ก็จะพยายามบอกนะครับมาดูใบหน้าของหลวงพ่อก่อนนะฮะก่อนอื่นเบสิกนะครับเบสิกการดูพระเนี่ย จริงๆต้องเรียบตึงนะครับเรียบตึง เรียบตึงดูคมชัดนะครับเรียบตึง โอเคเรียบตึงเสร็จปุ๊บทีนี้โอ้โหผม ต้องขอประทานอภัยนะมันไม่สามารถดูตัวตัดหรือห่วงนะครับ ต้องประทานอภัยจริงๆนะฮะมาดูใบหน้าก่อนนะครับนี่ใบหน้าของหลวงพ่อคมมากเหมือนมากนะฮะสวยมากๆสวยมากนะครับสวยมากสวยมากคมมากนะฮะ ดูเข้มขลังมากนะฮะ มาดูที่ใบหน้านะครับนี่ หลวงพ่อเอียนะครับ มาดูที่หูซ้ายนะครับประกันของหลวงพ่อนะครับ จะมีขีดนะขีดเห็นไหม เห็นเป็นขีดสองเส้นคมๆนะฮะขีดสองเส้นคมๆ ไม่มีอะไรชี้ให้ดูแต่น่าจะเห็นนะครับเพราะคมชัดมากนะครับ ใบหูฝั่งซ้ายของ ซ้ายมือเรานะครับ นี่นะครับ ซ้ายมือเรา นะครับบนแก้มหลวงพ่อจะมีติ่งนะครับเป็นติ่งคมๆนะครับเป็นสันสับลงไป นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะ อะไรแต่เหรียญนี้ผมเห็นรุ่นนี้ผมเห็นแทบทุกเหรียญนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เป็นเหลี่ยมคมๆตรงริมฝีปากนะตรงแก้มของหลวงพ่อนะฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับขวามือหลวงพ่อเห็นไหม แบบนี้นะครับคมมาก ส่องไปเลยนะครับไม่มีภาพผมส่องพยายามส่องอันนี้เห็นไหมคมๆแบบนี้นะครับ นี่ไล่ไปดูที่นะครับเศียรของหลวงพ่อนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ฝั่งซ้ายมือเนี่ย จะมีเหมือนนะเป็นติ่งหลุดออกมาติ่งหลุดออกมานะครับติ่งหลุดออกมาเรามาดูนะ นี่เห็นไหมนี่ติ่งแบบนี้นะครับ ติ่งแบบนี้นะฮะ เห็นไหม3 4 5 อันนี้แบบนี้เลยนะครับ คมมากนะครับ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆอีกที คมมากนะครับ เห็นไหม แบบนี้นะครับมีแทบ ผมว่าน่าจะมีทุกเหรียญนะครับมีทุกเหรียญนะครับ เส้นรัศมีต้องคมนะฮะ เห็นไหมเส้นรัศมีเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนคมๆนะเป็นระเบียบ เอามาดูฝั่งขวาบ้างมีไหมนะฝั่งขวาไม่มีนะครับมีหน่อยเดียวนะด้านบนนะครับ นี่ เห็นไหมเรียบปุ๊บด้านบนจะมีหน่อยนึงเห็นไหม นะครับติ่งหลุดออกมาบนเศียรหลวงพ่อนะฮะ ตรงหูนี่จะมีขีดนะครับเป็นขีดเป็นเส้นสายฝนอยู่ตรงใบหูของหลวงพ่อนะฮะเห็นไหมนี่นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้มีสองเส้นนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มีเยอะเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับ ด้านในใบหูเนี่ย นะครับ ประกันของหลวงพ่อเนี่ยนะครับเห็นมีเส้นรัศมีเห็นไหมเส้นรัศมี คมชัดนะครับคมชัดมากนะครับต่อโค้ดเนี่ยผมเคยเห็น ต่อโค้ดตรง นี่นะครับ ตรงบ่าตรงสังคติของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ตอกตรงนี้นะ มีสองที่นะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับ ผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนะครับมาดูตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือ คมเป็นแท่งนะครับคมเป็นแท่งนะครับหัวหนังสือจะมีเป็นเม็ดๆเห็นไหมวอแหวน นะครับงองูเนี่ยเป็นคมเป็นเม็ดๆนะครับจุดไข่ปลา เห็นไหมนะครับออ่างหัวเป็นเม็ดๆนี่นะครับสระอีสระเอนี่เป็นเม็ดๆคมๆนะครับแคปรูปไว้ดูได้นะครับ จุดด้านหน้าที่ผมเห็นชัดเจนนะครับจะมีงองูจะมีจุดไข่ปลาแตกข้างล่างนะครับมีจุดไข่ปลาด้านล่างนะครับเห็นไหม นี่คมชัดนะครับแคปรูปไว้ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ คมๆแบบนี้ นะครับสวยมากนะครับมาดูด้านหลังบ้างนะครับด้านหลังนี่โหตอกโค้ดชัดเจนตอกแรงมากนะครับนี่ กระทุ้งมาถึงด้านหลังนี่มีโอกาสแท้เลยนะครับมีโอกาสแท้เห็นไหมโอ้โห สะดุ้งมาถึงด้านหลังเลยนะครับนี่ ขอบก็จะเรียบตึงแบบนี้นะครับเรียบตึงเส้นรัศมีคมๆนะครับคมๆนี่ แบบนี้นะครับโดยประมาณนี้นะฮะขอบนี่เห็นไหม ยันประจำตัวของพ่อเอียนะครับ สวยสดนะครับสวยสดราคาจับต้องได้นะครับตอนนี้ยังจับต้องได้นะครับ มาดูพิมพ์ไข่ไปแล้วมาดูพิมพ์นี้มั่งนะฮะ นี่นะครับพิมพ์นี้คมมากใบหน้าคมมากนะครับ ดูดิฮะ เม็ดตาเป็นเม็ดเม็ดนี่เหมือนมากฮะนี่เม็ดตาเป็นเม็ดนะครับเหรียญมีชีวิตเลยนะฮะ40 กว่าปีนะฮะนี่ใบ นะครับ นี่ประกันหรือใบหูของท่านนี่โอ้โหเห็นไหมฮะเป็นเส้นคมๆแบบนี้นะ อันนี้ดูไม่ยากนะครับ คมมากนะครับดูดิ สุดยอดจริงๆนะครับนี่ฮะคมมากรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นใครเอามาลงใน YouTube นะครับบางทีผมอยากจะให้เหรียญรุ่นนี้ นะครับให้คนรู้ได้เห็นบ้างนะครับ ได้เห็นบ้างนะครับ พระเก่งพระเก่งเล่นได้ทุกองค์เล่นได้ทุกเหรียญนะนี่ฮะ ตัวหนังสือก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร เป็นผิวขนุนหรือเป็นผดๆเป็นผดๆตัวหนังสือจะเป็นผดๆแบบนี้นะฮะ นี่ผดๆเห็นไหม นี่ครับเป็นผดๆแบบนี้ครับผดๆผดๆ ตัวหนังสือเป็นผดๆนี่นะครับ นี่มีตัวหนังสือซ้อนนี้ฮะโอ้สบายมากนะครับ ตัวหนังสือซ้อน นะครับ ตัวหนังสือจะซ้อนกันด้านหลังนะครับนี่ ประจันตคามปราจีนบุรีนะครับ นี่ตัวหนังสือ จำให้แม่นนะครับ จำให้แม่นนี่นะครับไทยรักไทย นะครับเหรียญนี้น่าเล่นน่าเล่นมาก นะครับสวยน่าสะสมนะครับน่าสะสมราคายังไม่แรงมาก ก่อนที่จะแรงต้องเก็บให้เก็บก่อนเลยนะครับเก็บก่อนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนะครับ ไว้โอกาสหน้า จะมีคลิปแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับพระแบบนี้พระดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ